สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวชุติตาเปียดศิลปชัย
และดิฉันนางสาวสจิมารักษาราช ยินดีต้อนรับเข้าสู่สมุทรสงครามนิวส์
ข่าวประชาสัมพันธ์ประจำสัปดาห์ของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสมุทรสงคราม
วันนี้เราก็มีรายงานข่าวประจำสัปดาห์ มาให้ทุกท่านได้รับชมกันอีกเช่นเคยนะคะ ไปพบกับข่าวแรกกันเลยค่ะ
วันจันทร์ที่ 21 กุมภาพันธ์ 2565 เวลา 9 นาฬิกา นางระพีพันธ์ รัตนบริหาร สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสมุทรสงคราม ร่วมตรวจบูรณาการตามแผนปฏิบัติการป้องกันการบังคับใช้แรงงานหรือบริการและการค้ามนุษย์ด้านแรงงาน ร่วมกับสำนักงานแรงงานจังหวัด เข้าตรวจสถานประกอบกิจการจำนวน 2 แห่ง ผลการตรวจไม่พบการกระทำผิดตามพรบคุ้มครองแรงงาน พ.ศ. 2541 และในเวลา 9:30 น.สสค.สมุทรสงคราม มอบหมายให้นางสาวจันนิดาธีรกร พนักงานตรวจแรงงาน พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่เข้าส่งเสริมสถานประกอบกิจการ ให้มีระบบการบริหารจัดการแรงงานที่ดีในภาวะวิกฤตจากการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โดยการรับรองตนเอง วันอังคารที่ 22 กุมภาพันธ์ 2565 เวลา 9 นาฬิกา สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสมุทรสงคราม จัดโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการ สถานประกอบกิจการที่เข้าสู่ระบบมาตรฐานการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2565 เพื่อส่งเสริมความรู้เกี่ยวกับโทษและพิษภัยของยาเสพติด และส่งเสริมให้สถานประกอบกิจการมีระบบมาตรฐานการป้องกันและการแก้ไขปัญหายาเสพติด โดยมีนางระพีพันธ์ รัตนบริหาร สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสมุทรสงคราม เป็นประธานการประชุม มีผู้เข้าร่วมการอบรมทั้งสิ้น 40 คน และในเวลา 10 นาฬิกา สสค.สมุทรสงคราม มอบหมายให้ นางสุจินต์ ภูริพันธนะ เจ้าพนักงานแรงงานอาวุโส พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ เข้าร่วมโครงการ ลงแขกลงคลอง เมืองแม่กลองสะอาด ตามแนวทางประชารัฐ ภายใต้มาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ร่วมกับหน่วยงานของรัฐและเอกชน ประชาชนในชุมชน วันพุธที่ 23 กุมภาพันธ์ 2565 เวลา 8:30 น.นางระพีพันธ์ รัตนบริหาร สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสมุทรสงคราม เข้าร่วมประชุมชี้แจงในการติดตามผลการดำเนินการแผนงาน โครงการตามแผนการตรวจราชการแบบบูรณาการ เพื่อนำเสนอข้อมูล ตอบข้อซักถาม และรับฟังคำแนะนำในการปฏิบัติราชการ จากหัวหน้าผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรี ณ ห้องประชุมแม่กลองชั้น 5 ศาลากลางจังหวัดสมุทรสงคราม วันพฤหัสบดีที่ 24 กุมภาพันธ์ 2565 เวลา 9 นาฬิกา นางระพีพันธ์ รัตนบริหาร สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสมุทรสงคราม มอบหมายให้นางสุจินต์ ภูริพันธนะ เจ้าพนักงานแรงงานอาวุโส พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ เข้าร่วมประชุมเชิงปฏิบัติการเพื่อจัดทำแผนปฏิบัติการป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์จังหวัดสมุทรสงคราม ประจำปี 2565 เพื่อจัดทำแผนปฏิบัติการป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์ประจำปี 2565 และเพื่อพัฒนากลไกเชิงนโยบาย และการขับเคลื่อนในการป้องกันปัญหาการค้ามนุษย์ในจังหวัดสมุทรสงคราม และในเวลา 13 นาฬิกา สสค.สมุทรสงคราม พร้อมด้วยนางสาวจันนิดาธีรากร นิติกรชำนาญการ เข้าร่วมพิธีถวายบังคมพระบรมราชานุสาวรีย์ พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย ณ พระบรมราชานุสาวรีย์ พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย วัดอัมพวัน อำเภออัมพวา จังหวัดสมุทรสงคราม โดยมีนายขจร ศรีชวโนไทย ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงคราม เป็นประธานในพิธี วันศุกร์ที่ 25 กุมภาพันธ์ 2565 เวลา 9 นาฬิกา นางระพีพันธ์ รัตนบริหาร สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสมุทรสงคราม มอบหมายให้ นางสุจินต์ ภูริพันธนะ เจ้าพนักงานแรงงานอาวุโส พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ เข้าตรวจแคมป์แรงงานก่อสร้าง ร่วมกับส่วนราชการสังกัดกระทรวงแรงงานจังหวัดสมุทรสงคราม ตามแนวขับเคลื่อนมาตรการ Bubble and Seal ในแคมป์แรงงานก่อสร้าง ภายใต้มาตรการควบคุมการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อโควิด -19 เวลา 12 นาฬิกา สสค.สมุทรสงคราม ได้มอบเงินตามคำสั่งพนักงานตรวจแรงงาน ซึ่งสั่งให้นายจ้างจ่ายค่าจ้างและค่าล่วงเวลาในการทำงานให้กับลูกจ้าง 6 คน สัญชาติเมียนมา ในเวลา 14 นาฬิกา สสค.สมุทรสงคราม พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ เข้ารณรงค์ประชาสัมพันธ์ความรู้เกี่ยวกับการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในกลุ่มแรงงานนอกระบบ ในกลุ่มผู้รับงานไปทำที่บ้าน ณ ตำบลบางจะเกง อำเภอเมืองสมุทรสงคราม จังหวัดสมุทรสงคราม และในเวลา 16 นาฬิกา สสค.สมุทรสงคราม มอบหมายให้เจ้าหน้าที่ออกติดตามและประเมินผลการดำเนินการป้องกันและควบคุมโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ในสถานประกอบกิจการเพื่อลดความเสี่ยงในพื้นที่ตำบลบางแก้ว อำเภอเมืองสมุทรสงคราม จังหวัดสมุทรสงคราม จำนวน 3 แห่ง
ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการรายงานข่าวประจำสัปดาห์นี้
พบกับพวกเราอีกครั้งได้ใหม่ในสัปดาห์หน้า
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะคะ
สำหรับวันนี้พวกเราทั้งสองคนต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ